ความยากจน หนี้สิน เป็นสิ่งที่กัดกินหัวใจของเกษตรกรไทยมานมนาน เพราะเกษตรกรไทยหย่าร้างกับธรรมชาติด้วยสารเคมี ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง ถูกมอมเมาจนลืมสัจธรรมความจริงไปว่า สิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้มานั้น คือสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้ว นั่นก็คือไส้เดือน ทอชทีวีในตอนนี้นำเสนอเรื่องราวของเกษตรกรไร่มันสำปะหลัง ที่เขามีดีกรีเป็นแชมป์หัวมันสำปะหลังใหญ่ที่สุดในจังหวัด2สมัยซ้อน เพราะนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน เชิญรับชมและรับฟังกับทอชทีวีตอน มันสมบูรณ์ดีเพราะมีไส้เดือน
พอเราใช้เนี่ยใช้ไปไม่นานแล้วเดือนกว่าเรื่องเนี้ย จากดินเราแข็งเนี่ยรดน้ำตลอดนะเรามือไปกดเนี่ยมิดหลังมือเลยนะ
นิ่ม
อืม
เก็บหญ้าถอนหญ้าในเท้าไปเนี่ยจะเป็นรอยมือบุ๋มลงไปเลย
ทีแรกอะ
อืมมันนิ่มมาก
นิ่ม
แล้วในร่องเนี่ยในร่องมันเนี่ยเดินเข้าไปเหยียบแล้วนะเ
จะ
อืม
สียงลากขาด
ได้ยินเสียงหญ้าขาด
ลากนะลากมันเนี่ย
อืม
รากมัน
นะ
เพราะ
อยากให้คุณลุงคุณป้า ฝากถึงเกษตรกรคนอื่นนิดนึงที่เขากำลังประสบปัญหา ทำอะไรก็ไม่งอกงามใช้เคมีอยู่ทุกวันเนี้ย
อยากจะให้พวกเกษตรกรที่ชาวบ้านพวกเราเนี่ย ให้หันมาใช้
ดินดีก็คือปุ๋ยที่ดีอย่างที่อาจารย์เขาว่าอยู่แล้วแหละ
เนี่ย
ดินดีก็คือแบบปุ๋ยเหมือนปุ๋ยดีอะเนาะ
อืม อืมปลูกอะไรก็งาม
พูดถึง ปลูกอะไรก็งาม
มีอะไรอยากจะฝากบอกอาจารย์ประเสริฐไหม
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เนาะ <laughs> ก็เหมือนอาจารย์ก็เหมือนแสงสว่างอะเนาะที่แบบว่าตาคบเพลิงอะไรมาส่องสว่างให้เรา
อืม
ที่ว่าจะไปสู่ความสำเร็จที่เราคิดไว้อะเนาะ เพราะตั้งใจคิดว่าถ้าเผื่อเขายังไม่เอาที่อันนี้คืนนะ
อืม
ตั้งใจว่าจะทำมันไร่ละ20 ตัน
อืม
ตั้งใจไว้
ก็คือส่วนใหญ่ผมสังเกตว่าคุณลุงคุณป้าจะทำอะไรแล้วแต่จะศึกษาแล้วก็จะจริงจัง
ศึกษาก่อนใช่
ครับ
จะจริงจัง
จริงจัง
ครับ
จะไม่ฟังคนอื่นจะไม่บอกว่าจะต้องทำตามมาเชื่อเขาแต่เราจะทดลองด้วยตัวเอง
ไม่ฟัง ใช่
เป็นคนอย่างนั้นเป็นคนคิดที่จะทำ
อืม แสดงว่าเกษตรกรก็สามารถที่จะร่ำรวยได้แต่ว่าเราต้องตั้งใจจริง
ใช่ ใช่
ใช่ต้องจัง
ขอให้ใจรัก
ๆอืม
ทำอะไรก็ต้องใจรัก
อืม
ถ้าใจไม่รักไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปคิด
อืม
คิดไปก็ไปไม่ได้
ต้องใจรักก่อน
แค่คิดครับคิดว่าเหนื่อยคิดว่าไปไม่ไหวไม่ต้องไปทำเลย ชาวไร่ชาวสวนทุกอย่าง
บางคนเห็นแล้วบอกว่าทำไม่ได้ทั้งๆที่เขายังไม่ลองทำเลยเนาะคืออยากให้เขา
อืม
คนเราอ่ะ
ลองทำก่อน
คนเรามีมื
อย่าเพิ่งไปว่าทำไม่ได้
อืม
อเท่ากัน10 นิ้วเหมือนกันนะ
มีมือเท่ากัน
อืม
มีเท้าเท่ากันเนี่ยทำไมทำไม่ได้
อย่าไปท้อแท้
สมองก็เหมือนกันสมองก็เท่ากันหมด
อย่าไปท้อแท้กับ
อืม
ใช่ไหม
ชีวิตให้ลุกขึ้นมา
นอกจากคนหัวโตนะสมองไม่มากกว่าหรือน้อยกว่าเราก็ไม่รู้แต่ความคิดจะเท่ากันใช่ไหม
อืม อืม
คือเราต้องคิดสู้อย่างเดียว
อืม
มันถึงจะไปได้
ก่อนพ่อแม่ฉันยากจนคนแค้นแสนรำเค็ญ เช้าเย็น ไม่แปลกมากนักที่อุปสรรคในอดีตจะทำให้เขาทั้งคู่ฝังจำจนกลายเป็นแรงผลักดันทำให้พวกเขาใช้เวลาตั้งแต่นั้นมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากดินดีโดยวิธีการทางธรรมชาติปราศจากสารเคมีมากยิ่งขึ้น ทว่าหัวมันสำปะหลังที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินหากไม่ถูกขุดขึ้นมาเพื่ออวดขนาดทีมข่าวของเราก็คงต้องผิดหวังกลับไป ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีเคมีลวงตา
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ผมแล้วก็กับคุณลุงคุณป้าก็จะทำการขุด ต้นมันนะเพื่อที่จะมาดูหัวซึ่งต้องขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วต้นมันทุกต้นในนี้คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยห่วงมากใช่ไหมครับ
ครับ
ใครมาขอนี่
แม้ แต่เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอมายังไม่ให้เลย
ก็ไม่ให้เพราะว่าเรา
<laughs> นี่
คนมาดูงาน
ครับ
ปลูกกับมือ
ยังไม่ยอมขุดเลย
ครับ
เพราะว่าต้องปีกว่าถึงจะได้ขุดขึ้นมานะครับแต่ว่าคุณลุงคุณป้าเขาอยากจะมอบให้เป็น
ครับ ดาวเสิร์ช
ให้อาจารย์ประเสริฐและก็เกษตรกรพี่น้องที่สนใจนะครับได้ดูกันว่าเนี่ยคือของจริงนะครับใช้ทอสใช้นวัตกรรมดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดีแล้วมีไส้เดือนเนี่ย
ใช้ทอนแล้วมันใหญ่จริง
หัวมันเป็นยังไงนะฮะแล้วมันนี่ก็อายุประมาณ
ปีเศษครับ
ปีเศษๆนะครับ ก็จะถือว่าอยู่ก่อนเก็บเกี่ยวไม่เท่าไหร่นะฮะไม่เท่าไหร่ก็จะถึงกำหนดเก็บเกี่ยวแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขุดขึ้นมาดูก่อนนะครับโอเคขุดเลยครับ
ฉันจะไปไม่ว่าไกลแค่ไหน จะสุดขอบฟ้าสู่สายตาคนไทยหัวมันสำปะหลังขนาดใหญ่ถูกผู้เป็นเจ้าของขุดขึ้นมาจากดินอย่างไม่ง่ายนักเนื่องจากน้ำหนักที่มากและขนาดที่ใหญ่ของมันในแต่ละหัวซึ่งก็เป็นผลมาจากการเฝ้าทนุถนอมบำรุงรักษามานานกว่า1ปีเสรีชนคนสร้างชาติชาวนาไร่คือผู้ให้ดั่งสายทานเราคนแห่งทอสขอปฏิญาณมิอาจเลือนเหนือใต้ออก
ให้ เดี๋ยวเราจะลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าเนี่ยมันอายุแค่นี้แล้วต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ยมันจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ไปครับ
คิดทำนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีใช้แล้วมีไส้ดี คิดทำ
เกือบ25กิโล25กิโล ขนาดเน่านะเป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่า
เน่า เน่าสามหัว
เน่ามีเน่า
ครับเพราะว่า
ต้นฉีกกัน
เสียดาย ต้นดีๆไม่อยากจะขุดขึ้นมาเพราะว่าถ้าขุดขึ้นมาตอนนี้มันจะเสียนะโดยเฉพาะต้นที่คุณลุงคุณป้าเขาตั้งใจที่จะเอาไปประกวดนะฮะแล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะยอมสละให้ขุดนะฮะ
อยู่ในแปลงนี่อยู่ในแปลงนะ
ซึ่ง แล้วเป็นมันที่อยู่ในแปลงด้วยซึ่งเป็นมันที่เราไว้ขุดขายนะฮะแล้วก็ผมและทีมงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียดายต้นดีๆก็จะไม่ค่อยอยากให้ขุดขึ้นมา
ฉันจะไป ไม่ว่าไกลแค่ไหน จะสุดขอบฟ้าสู่สายตาคนไทย ด้วยน้ำหนักที่มากของหัวมันสำปะหลังต่อหนึ่งลำต้นในผืนดินเกษตรกรรมที่เกิดขึ้นจากหยาดเหงื่อของนางสมบูรณ์และสามี ทำให้ผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ของพวกเขาได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดมันสำปะหลังหัวใหญ่ในงานวันเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรถึง2สมัยซ้อนเราคนแห่งทอสขอปฏิญาณมิอาจเลือนเหนือใต้ออกตก
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ต้นมันสำปะหลังนะฮะต้นนี้ที่ถูก ปลูกแยกออกมาเป็นต้นเดี่ยวๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วคุณลุงคุณป้าเขาตั้งใจอยากจะขุดต้นนี้เพื่อที่เอาไปให้อาจารย์ประเสริฐแล้วก็พี่น้องเกษตรกรไทยได้ดูกันนะฮะแต่ว่าผมและทีมงานเนี่ยเกิดความเสียดายครับเพราะว่าต้นนี้คุณลุงคุณป้าตั้งใจที่จะเอาไปประกวดอีก6เดือนที่ใกล้เข้ามานี้นะครับแล้วก็คาดว่าต้นนี้เนี่ยน่าจะ มีน้ำหนักรวมทั้งต้นเนี่ยทุกหัวเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า130กิโลกรัมและก็น่าจะ เป็นแชมป์ในสมัยที่3ต่อนะฮะ
เวลานี้ดินร่วนปนทรายในผืนดินของนางสมบูรณ์กำลังทำหน้าที่อุ้มน้ำเพื่อผลิตอาหารในดินหล่อเลี้ยงทุกส่วนของต้นมันสำปะหลังแต่ละต้นโดยปราศจากการมีส่วนร่วมของสารเคมี ขณะเดียวกันผู้เป็นเจ้าของยังคงทุ่มเทดูแลด้วยวิธีการตามธรรมชาติที่สำคัญสามารถประหยัดต้นทุนได้เป็นจำนวนหลายหมื่นบาท
อย่างต้นมันที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ ลุงฮะอย่างนี้อายุเท่าไหร่ครับ
นี่ปีเศษๆครับ
นี่ปีเศษก็ใกล้เก็บเกี่ยวแล้ว
ครับ ใกล้แล้วครับ
ใกล้จะขุดขึ้นมาแล้ว
อีกประมาณสิ้นเดือนหน้าเนี่ยประมาณพฤศจิกายนนะ ก็จะเริ่มขุดละ
อย่างนี้นี่เราพอจะคาดคะเนไหมครับว่าหัวที่อยู่ใต้ดินแต่ละต้นนี่มันหนักประมาณสักเท่าไหร่
อันนี้ก็คงไม่ต่ำกว่า10 โลอะ กกละเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า
ได้แน่นอนครับ
แน่นอน
ครับ
เอาแล้วในต้นของพี่ที่ของคุณลุงคุณป้าที่ประกวดที่ว่าเป็นร้อยกิโล
โอ้นั้นมันผมเอาอยู่นอกเลยนอกเดียวๆไหม
คือปลูกเดี่ยว
ครับปลูกเดียวเลย
คือไม่มีใครไม่มีต้นอื่นแย่งอาหาร
ใช่
อ๋อ
คือเราจะทดลองดูว่ามันจะทำยังไงถึงว่ามันจะได้น้ำหนักเยอะแล้วหัวดก
กว้าง
เราจะได้รู้แบบนั้น
คือตรงนั้นคือเป็นส่วนที่เราทดลองมา
กว้าง
ใช่
เป็นปี
ใช่
อ๋อ
กว้าง2 วาพ่อ
กว้างอ่ะความกว้างของมันก็เราต้องทำเป็นมุงใช่ไหมทำเป็นหลุมใหญ่
ครับ
แล้วก็ ประมาณ2 เมตรกว่า2 เมตรน่ะ นั่นแหละประมาณนั้น
บอกไปเลยงวดหน้าจะทำ
แต่งวดหน้าเราจะทำไร่นึงปลูกไร่ละ
400 ต้น
400 ต้น
ลดลง
ครับจากไร่ละ
ให้ห่างขึ้นใช่ไหม
ให้ห่าง
อืม
แต่ทำเป็นมุงด้วยนะ
อืม
แล้วจะปลูก2 วา
อืมครับ
ไร่อีก400 ต้น
อันนี้ก็คือพื้นที่เราเช่าหมดเลย
ครับ14 ไร่
14 ไร่
ครับ
มันสำปะหลังทั้งนั้นเลย
ครับ
แต่นี่ผมดูลำต้นนี่สูงมากเลยครับ
ครับสูงครับ
เดินในร่องได้เลย
สบายมากครับ วิ่งจับมันได้เลย
อืม ไม่ใช่เพียงการลองผิดลองถูกในไร่มันสำปะหลังเท่านั้นที่เกษตรกรครอบครัวนี้เลือกที่จะทำ แต่มันคือการศึกษาจากสื่อแขนงต่างๆอย่างมุ่งมั่นถึงวิธีการใช้ประโยชน์จากดินที่ดีด้วยวิธีการตามธรรมชาติด้วยการเลี่ยงบำรุงด้วยสารเคมีเพื่อป้องกันไม่ให้ดินเสื่อมสภาพ ด้วยผลิตผลจากมันสำปะหลังที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วตามแนวทางวิถีดั้งเดิมผสมกับความเข้าใจสภาพของดินทำให้รายได้ที่เกิดขึ้นกับแปลงมันสำปะหลังทั้งหมด 14 ไร่ถูกนางสมบูรณ์แบ่งเก็บจ่ายรายได้อย่างเป็นระบบโดยรายได้เฉลี่ยต่อไร่จะถูกนำไปเป็นเงินใช้หนี้เป็นเงินทุนเป็นค่าเลี้ยงชีพและเป็นเงินเก็บออม ใบเขียวขจีของต้นมันสำปะหลังกำลังสังเคราะห์แสงขณะดินร่วนปนทรายอันอุดมไปด้วยแร่ธาตุยังคงเพียงพอต่อความต้องการของมันสำปะหลัง หัวมันสำปะหลังที่เก็บซ่อนตัวอยู่ใต้ดินเติบโตขึ้นตามการดูแลของดินน้ำและแสงแดดระบบการผลิตอาหารของพืชไม่ซับซ้อนมากนักทำให้สามีภรรยาคู่นี้นำแนวคิดดินดีที่ได้มาเผยแพร่อย่างตรงไปตรงมา คุณผู้ชมครับระหว่างที่ผมและทีมข่าวทอชทีวีนะฮะกำลังเดินสำรวจไร่มันสำปะหลังอยู่นี่นะครับก็พบสิ่งที่บ่งบอกว่าดินที่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับนั่นก็คือนี่ครับ เจ้าไส้เดือนนะฮะ ซึ่งตรงกับนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีปุ๋ยดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือนซึ่งคุณลุงกับคุณป้านั้นบอกว่าโดยปกติแล้วนะครับไส้เดือนเนี่ยจะออกมาเพ่นพ่านเนี่ยในช่วงอากาศเย็นๆอย่างช่วงเวลาเช้าหรือช่วงที่มีความชื้นสูงๆตอนฝนตกใหม่ๆเนี่ยฮะจะมีไส้เดือนจำนวนมากแต่ตอนที่ทีมข่าวอยู่ตอนนี้นะฮะเวลาประมาณเที่ยงกว่าซึ่งอากาศค่อนข้างร้อนแต่เราก็ยังพบเห็นไส้เดือนอยู่ในไร่มันสำปะหลังนะฮะนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ดินที่นี่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากครับคุณผู้ชม
มันสำปะหลังของพวกเขากำลังโตวันโตคืนด้วยแนวทางดินดีคือปุ๋ยที่ดีปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือนเจ้าไส้เดือนนี้คอยทำหน้าที่เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยชั้นยอดให้กับมันสำปะหลังของเขาโดยไม่พึ่งพาสารเคมีอีกต่อไป ผู้คนพื้นที่ใกล้เคียงต่างเล่าสู่กันฟังถึงความอุดมสมบูรณ์ของต้นมันสำปะหลังในผืนดินแปลงนี้ เวลาเดียวกันนางสมบูรณ์และครอบครัวยังคงปฏิบัติตามวิธีการดั้งเดิมของพวกเขาไม่คิดเปลี่ยนแม้ยุคสมัยเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงด้วยการมอมเมาสารเคมีให้กับเกษตรกรไทยเท่าใดก็ตาม ธนัท มูลทองสง ทอชทีวี รายงาน
ฉันจะไป ไม่ว่าไกลแค่ไหน จะสุดขอบฟ้า
ทำอะไรก็ต้องใจรัก
สายตาคน
ถ้าใจไม่รักไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปคิด คิดไปก็ไปไม่ได้ คิดว่าเหนื่อยคิดว่าไปไม่ไหวไม่ต้องไปทำเลย ชาวไร่ชาวสวนทุกอย่างมีมือเท่ากัน10 นิ้วเหมือนกันนะ
เออมีมือเท่ากัน
เกษตรกรไทย
มีเท้าเท่ากันเนี่ย
มิใช่ผงธุลีชน
ทำไมทำไม่ได้ คือเราต้องคิดสู้อย่างเดียว
แต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติชาวนา
มันถึงจะไปได้
มันพี่สมบูรณ์สมบูรณ์ดีเพราะดินมีไส้เดือน พี่สมบูรณ์นี้ก็คือหนึ่งในอดีตของเกษตรกรชาวสวนส้ม ถามว่าทำไมเกษตรกรเมื่อก่อนนี้เนี่ยถึงนิยมปลูกส้ม ผมเคยถามเกษตรกรเหล่านั้นว่าทำไมถึงต้องปลูกส้มเขาบอกว่าโอ้โหเวลาส้มออกลูกเนี่ยส้มทั้งนั้น ดังนั้นคำว่าส้มหล่น ผมเชื่อว่าหลายคนอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิต แต่สำหรับอดีตเกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนส้มนั้นก็คงไม่อยากให้คำนี้ได้เกิดขึ้นในชีวิตเพราะว่าสาเหตุที่ทำให้สวนส้มล้มเหลวแล้วก็ต้องเลิกล้างหลักจากกันไปก็เพราะว่า ส้มมันหล่นก่อนกำหนดที่จะเก็บได้ก็คือส้มหล่นส้มแตกนั่นเองนะครับ พี่สมบูรณ์เองเมื่อก่อนนี้เนี่ยก็ไม่ต่างกับเกษตรกรชาวสวนส้มทั่วๆไป ที่ไม่ได้สนใจเรื่องของดินที่เป็นพื้นฐานหลักของการปลูกพืชเลย นะ พี่สมบูรณ์เองก็สนใจอย่างเดียวว่ายายี่ห้ออะไรปุ๋ยยี่ห้ออะไร ที่จะจัดสรรหามาใส่ยิ่งแพงก็ยิ่งดี เพราะเชื่อมั่นว่าราคาของปุ๋ยและยาที่แพงนั้นจะเป็นตัวที่จะทำให้สวนส้มของเขานั้นได้ผลผลิตที่ดี แต่กลับกลายเป็น ผลผลิตแห่งหนี้สิน สิ่งที่ลงทุนไปนั้นก็กลายเป็นหนี้สินล้วนๆอ่ะทีนี้กลับมาดูกันว่า จุดพลิกและจุดเปลี่ยนของพี่สมบูรณ์คืออะไร นี่แหละฮะคุณพี่สมบูรณ์เองก็ได้ฟังแนวทางของเราในเรื่องของดินดีคือปุ๋ยที่ดีปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน ทำให้พี่สมบูรณ์เนี่ยอยากจะทดลองดูซิว่าในอดีตนั้นก็เคยหย่าร้างกับธรรมชาติในการทำสวนส้มจนเป็นหนี้เป็นสินมหาศาล ตอนนี้ก็หันมาปลูกมันสำปะหลังนะฮะ ด้วยจะหันกลับมาปลูกด้วยนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีปุ๋ยที่ดีก็คือใช้และดินต้องมีไส้เดือนอยากจะทดลองกับสัจธรรมแห่งนี้แบบนี้ดูบ้าง พี่สมบูรณ์เองก็เลยประสบความสำเร็จในเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังด้วยดินที่ดี นะจนกระทั่งส่งมันสำปะหลังของตัวเองเข้าประกวดงานการประกวดมันสำปะหลังชนะเลิศครั้งปีแรกเนี่ยชนะเลิศ รางวัลที่1และรางวัลที่2ซึ่ง กิโลที่ใช้ชั่งน้ำหนักของมันในงานประกวดเนี่ยเป็นกิโลที่ชั่งได้แค่100กิโล แต่มันของพี่สมบูรณ์ทั้งรางวัลที่1รางวัลที่2นั้นชั่งแล้วกิโลมันชน นี่แหละฮะ มันของพี่สมบูรณ์นั้นตก10กว่าตันต่อ1ไร่ เป็นผลมาจาก ดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดีปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน ครับผมอยากให้เกษตรกรหลายท่านหันมาให้ความสำคัญกับสัจธรรมแห่งดินดีครับ
ถ้าได้พบถ้าได้เจอไส้เดือนในนาใครก็ให้จำไว้เสมอพวกมันคือโรงงานสร้างเงินให้นาเกษตรกรไทยหมดหนี้กันทุกค
ขอบคุณครับ
ทอคิดทอทำนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีใช้แล้วมีไส้ดีทอคิดทอทำทำเพื่อคนไทยชาวสวนและไรใช้ทอตาครบเพลิง
น เกษตรกรไทยมิใช่ผงธุลีชนแต่เขาคือเสรีชนคนสร้างชาติชาวนาไร่คือผู้ให้ดั่งสายธาร